นี่คูเปอร์ที่ว่าควันดำนะครับ เปิดมาเป็นเครื่อง N47 ยังรอครับยังรอ ควันดำแบบนี้เลยครับ โอ้โห นี่แค่เบิ้ลเบาๆนะครับ โอ้โห เบิ้ลเบาๆที่ฉันได้เลยนะเธอ MiniCooper คันที่แมนดีเซลนะครับ อุ้ย อ้าวไหลกลับแบบนี้ฮะ แบบนี้โถควันมันก็ดำนะสิครับ หัวฉีด MiniCooper เครื่อง N47 นะฮะ เครื่องเดียวกับ BMW นี่ครับ โอ้โห ดูท่าเป็นไงเลงเหลี่ยมปั๊บแทงกลับ นี่ก็ทดสอบ MiniCooper นะครับ คันนี้เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันครับ ว่ามาจากที่ไหนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ มาจากแถวไหนพี่
มาจากสุราษฎร์ธานีครับ
ครับผมรถเป็นอะไรมาพี่อาการ
ควันดำครับ
ครับ แล้วตอนนี้หายยัง
หายแล้วครับ
หายแล้ว แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ลื่นปื๊ดครับ ลื่นปื๊ดครับ
ครับ ก็แบบดึงได้เดี๋ยวดูนะ ดูพี่เขาโยกนะ แรงจริงไปเหยียบรถพี่เขาเล่นเฉยเลย ก็ไม่น่าเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับ คันนี้ก่อนหน้านี้ตอนเป็นมือที่แล้วเนาะ เขาก็ได้เอารถมาเปลี่ยนปลายหัวฉีดเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นน่าจะเป็นปลายหัวฉีดตัน แต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านไปกี่ปีไม่รู้จำไม่ได้ พี่เขาก็
2ปี 2 ปี
2 ปีนะครับ พี่เขาก็ไปจัดต่อมา แล้วก็ดูคลิปไปดูคลิปมา อ้าวนี่รถกูนี่หว่า <laughs> ตอนนี้ใช้ได้ป่ะพี่
ใช้ได้ครับ ดีเลยครับ
ครับ มีอะไรแนะนำเพื่อนๆไหมพี่
ก็แวะมาได้ครับพี่ BKK
ครับ ครับขอบคุณครับ
นะครับ บริการดีครับ
ครับ ก็คันนี้อย่างเรื่อง มีควันนิดๆที่ว่าไป remap ปิด DPF มา
ครับ
นะครับ รถมันก็แรงตามอัตราเร่งของมัน แล้วก็มีควันนิดๆตอนรอบสูงๆนะครับ แล้วก็มีซ่อมต้นหัวฉีดทั้งหมด 4 ต้นนะครับ ก็ซ่อมไปเลย อัตราเร่งแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนกินน้ำมันไม่ต้องพูดถึงกินแน่นอนแฮ่ไม่ใช่นะฮะ ก็ขอบพระคุณพี่มากนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ
ก็พี่ๆเพื่อนนะครับ มีปัญหาก็ติดต่อสอบถามนะครับ ใช้MiniCooper ก็ลองติดต่อสอบถามดูนะครับ ได้ทั้งเบนซินและดีเซลนะครับ ร้านอยู่พุทธมณฑลสาย 2 ซอย 21/1 แยก 8 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ